สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Volley FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตผลการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง คู่ไทยกับโครเอเชียนะครับ โดยทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับ โดยในวันพรุ่งนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็จะลงแข่งพบกับ ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ซึ่ง แอดมินก็ลุ้นว่า จะคงจะชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ซึ่ง ถ้าไทยชนะเกาหลีใต้ สามศูนย์ นะครับ แล้วสี่ทุ่มเนี้ย ตุรกีแพ้โดมินิกันนะครับ คาดว่า ไทยเรา มีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะที่จะได้เข้ารอบ ที่จะได้เข้ารอบสองนะครับ ส่วนนัดที่จะเจอกับโดมินิกันนะครับ ถ้าเราเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มนะครับ คิดว่าน่าจะมีโอกาสเข้ารอบสุดท้ายได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อไปนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เจอเกาหลีใต้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ แล้วก็ เจอสาธารณรัฐโดมินิกัน วันเสาร์ วันเสาร์นี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็อย่าลืม ติดตามชมติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ ทางช่อง Workpoint นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ